สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Stop Loss สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ท่านไหนที่รับชมผ่านทาง Facebook Live เข้ามาแล้ว ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะคะ เช้าวันนี้เซ็ตเปิดบวกมาประมาณ หก จุดนะคะ volume มาแล้วประมาณ แปดพัน ล้านบาทนะคะ เกือบเกือบ เก้าพัน ล้านนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวตามตลาดกันต่อนะคะ เซ็ตยังคงแกว่งตัวออกด้านข้างนะราคาน้ำมันลงมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวของทองคำนะคะ ก็เมื่อคืนแกว่งหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เช้านี้ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญบวกลบนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะพักลงไปก่อนไหมแล้วค่อยไปต่อหรือยังไง หาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุยสองสายสายแรกพี่นิพนธ์สายสองทางพี่รองเปิดสายให้ถามหุ้นด้วยนะคะ ก็รอพิมพ์รายชื่อหุ้นกันเข้ามานะคะ ในช่วงนี้เองนะคะ ท่านนักลงทุนทุกท่านคะ ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการด้วยนะคะ ไปคุยกันที่สายแรกท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP นะคะ ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ จะมา กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราทั้งหุ้นน้ำมันทองคำในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อสายพี่นิพนธ์สักครู่ พี่นิพนธ์อยู่กับเราแล้วนะคะ พี่นิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ส่งท้ายสุดสัปดาห์เซ็ตยังแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ ราคาน้ำมันก็ย่อเล็กน้อยนะคะ
ครับ
แต่ยังคงยืนอยู่ที่บริเวณ สี่สิบ เหรียญสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ตัวของเบรนท์ทะเลเหนือก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะคะ ส่วนตัวของทองคำเมื่อคืนเหวี่ยงลงไปนะคะ กรอบการแกว่งตัวประมาณ ยี่สิบ เหรียญหลุด หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็เช้าวันนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญบวกลบนะคะ มาที่ตลาดหุ้นบ้านเราก่อนค่ะ หนึ่งสามห้าห้า เช้านี้วอลุ่มค่อนข้างเบา ตอนนี้ยังไม่ถึงหมื่นล้านเลยค่ะพี่คะ
ก็ถูกแล้วนะ
ถูกแล้วนะคะ
ในภาวะไซเวย์ต้อง volume น้อยนะ
ค่ะ
เพราะหุ้นใหญ่เนี่ยเขาจะหยุดหมดเลยนะ รอผลประกอบการนะ ก็จะมีหุ้นขนาดกลางนะ กับตัวขนาดเล็กนะที่ที่เทรดเพราะฉะนั้นถ้าเทรดขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย volume มันก็น้อยถูกไหมฮะ
ค่ะ
volume มันก็น้อยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กตัวกลางเพราะถ้าเทรดเยอะก็จะก็จะเจอพวกเอ่อ trading alert เจออะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
นะครับ การเทรดต้องให้สอดคล้องนะฮะกับทุนจดทะเบียนอะไรเงี้ยนะ ก็ก็เป็นปกตินะเพราะนั้น volume ตลาดต้องน้อยนะครับ มาดูกรอบของเซตก่อนนะฮะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ รูปแบบของการ sideway แบบนี้นะครับแล้วแนวรับแนวต้านอยู่ทางไหนเราต้องมีมีกรอบนะกรอบของการ
ค่ะ
sideway นะครับ ก็ กรอบที่อยู่ใกล้สุดนะครับ ก็คือ หนึ่งสามห้าเจ็ดอันนี้ก็คือเป็น เป็นไฮเดิมที่ทำไว้ เห็นเมื่อวานเองนะครับหนึ่งสามหกสามนะ อันนี้เป็นเซตนะครับแล้วก็กรอบล่างเราก็ กรอบล่างเนี่ยเราดูแค่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งนะหนึ่งสามสี่หนึ่งนะเป็นตัวเลขสำคัญนะครับ
ค่ะ
ห้ามห้ามห้ามหลุดลงไปนะครับ ลักอ่าส่วนกลุ่มขนาดใหญ่มาดูกลุ่มน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันก็ไม่ได้เสียทรงนะ แต่เราดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ราคาน้ำมันนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ราคาน้ำมันนะครับยังดูยังทำนะครับ higher high นะฮะอยู่แสดงว่าน้ำมันเนี่ยยังเป็น sideway แต่ยังไม่ได้เสียทรงเสียทรงขึ้นนะฮะ แต่การขึ้นก็คงไม่ได้รุนแรงอะไรนะฮะเขาเรียกว่าทำ higher high higher low นะฮะ
ค่ะ
ใน คือ sideway ก็แต่มี high นะฮะ มี high ในในในราคาปิดแต่ละครั้งอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่ายังขึ้นแบบ
อืม
เบาบางอยู่ยังไม่ได้เสียทรงของการลงนะฮะเพราะนั้นก็ หุ้นในบ้านเราที่เป็นหุ้นกลุ่มน้ำมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่ากับลงแรงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าจะมีการลงตอนนี้ก็เกี่ยวกับผลประกอบการซึ่งกลุ่มน้ำมันเนี่ยก็น่าจะออกมาดีนะในไตรมาสสองนะครับ
ค่ะ
ก็จึงไม่มีเหตุผลว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ยจะต้องลงแรง นะครับ
ค่ะ
ในในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับมาดูกลุ่มกลุ่มคือคือต้องดูเข้าไปในรายละเอียดเอาคือกลุ่มสื่อสารเนี่ยก็ก็เห็นแล้วว่ากำไรประกาศออกมาค่อนข้างดีนะฮะ
อ่า
ดีแบบไหนไม่รู้นะครับแต่ก็คือว่า กำไรโตอะนะ โตแบบไหนไม่รู้แต่ก็ไม่ได้ปรากฏให้เซ็ตมันลงนะฮะ
ค่ะ
นะครับดีแท็ประกาศมาแล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะประกาศออกมาไม่เหมือนกันแต่คิดว่าไม่แย่นะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แย่แย่แย่กว่าคาดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มธนาคารอันนี้ก็ต้องบอกว่า ลงมาเยอะนะ นะครับ
ค่ะ
คือเขาขึ้นกันกลุ่มธนาคารไม่ขึ้นนะลงมายืนในกรอบล่างนะฮะ กลุ่มธนาคารอย่าง KBank เนี่ยขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะฮะแต่ตอนนี้ลงมาเก้าสิบเอ็ดถือว่าลงมาเยอะนะ ถ้าเทียบกับหุ้นในกลุ่มอื่นเนี่ยอย่างปตทก็ยืนแถวสี่สิบใช่ไหมฮะไม่ได้ลงเยอะสามสิบเจ็ดไม่ได้ลงเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่เขาต้องเรียกว่าลงมาเยอะแล้วนะลงมาเยอะละ ก็อาจจะมารับผลการดำเนินงานอะไรนะฮะ
ค่ะ
ที่ไปบ้างพอสมควรแล้วนะฮะเว้นแต่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะฮะ กลุ่มใหญ่ๆก็จะมีอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวของ เอ โอ ที ที่ มีการลงมาลงมาพอๆกับกลุ่มธนาคารนะครับ หมายถึงว่าวัดจากการขึ้นมาก็จากข้างล่างเลยนะแล้วลงเนี่ยก็ลง
ค่ะ
พอๆกลุ่มธนาคารก็ไม่รู้จะลงไปไหนแล้วนะ ลงไป ยืนออกข้างแบบนี้ คือลงต่อนะแต่เรื่องผมการประกอบการเนี่ยน่าจะของไตรมาสเนี่ยก็น่าจะลงมารับแล้วนะ
ค่ะ
ไปพอสมควรละ กลุ่มใหญ่ๆในบ้านเราตัวใหญ่ๆมันก็จะมี มีอ่ามี ซี พี โอ นะฮะ ซี พี โอ นี่ก็ต้องถือว่ายังใหญ่อยู่นะ ซี พี โอ เหมือนกันนะเป็นกลุ่มที่เป็นหุ้นที่ลงมาเยอะขึ้นมาน้อยลงมาเยอะนะ
ค่ะ
นะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นของการที่ใช้ขึ้นจากบริเวณเก้าร้อยเจ็ดสิบนะ ก็ถือว่าลงมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็มายืน indicator อยู่ข้างล่างแล้วนะครับก็ก็คงไม่เป็นตัวที่จะ push ให้เซ็ตลงไปแรงๆนะ เราต้องไล่ดูไปแบบนี้นะแล้วเราจะเข้าใจเซ็ตนะครับว่า ในหุ้นใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็น เป็นตัวที่กำหนดเซ็ตถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้มันก็จะมีหุ้นขนาดกลางเนี่ย หรือ หุ้นขนาดกลางเนี่ยมันหุ้นที่ปลอดภัยกว่าหุ้นขนาดเล็กนะ นะครับหุ้นขนาดกลางเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ย มันคงไม่ใช่เรื่องผลประกอบการอย่างเดียวนะ มันคงเป็นเรื่องยาวๆนะฮะเพราะถ้าถ้าถ้าเล่นมาแล้วไม่ได้มีเรื่องที่เป็นเป็นปัจจัยในข้างหน้ายาวๆนะ
อืม
สองปีสามปีอะไรเงี้ย มันก็จะเล่นมาสองวันแล้วมันก็จะเลิกแล้วก็ถอยหลังกลับไปอะไรเงี้ยนะไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะไปทำ all time high ได้ถ้าไม่มีเรื่องใหม่ๆนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวที่ผลประกอบการที่ไตรมาสนี้อาจจะดีไม่ได้รับผลกระทบนะฮะแต่แต่ต้องกำไรออกมาบวกนะถึงจะกล้าเล่นขึ้นมานะไม่งั้นก็จะไม่กล้าเล่นขึ้นมานะ
ค่ะ
นะครับก็จะมี หุ้นขนาดเล็กนี่แหละนะครับที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่วันนี้ก็ไม่มีตัวไหนที่หวือหวานะ
ค่ะ
นะครับก็กลับไปเล่นตัวซ้ำเดิมอีกนะฮะก็ตัวตัวของถุงยาง
อืม
ถุงมือยางนะฮะก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมอีกนะครับ แสดงว่าตลาดเนี่ยก็ยังเป็นมูดเดิมๆนะฮะ นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ในภาพที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยให้เราก็เข้าใจว่าอ๋อถ้าอย่างนั้น ขึ้นข้างบนเนี่ยก็คงจะขึ้นได้ยากนะฮะ ไอ้หนึ่งสามเจ็ดหกที่ควรจะขึ้นไปปิดให้ได้เนี่ย ก็อาจจะขึ้นไปไม่ได้นะฮะถ้าขึ้นไปได้ก็ต้องขึ้นแบบนี้นะขึ้นแบบไม่มี
ค่ะ
volume นะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มันก็ต้องเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่ขึ้นด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาหุ้นขนาดเล็กขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
มันก็มันก็จะไปขัดแย้งกับตัวเซ็ตห้าสิบถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันจะขัดแย้งกันนะเพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นเนี่ยคือเซ็ตมันขึ้นแต่เซ็ตห้าสิบมันเกิดลงขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมว่าหุ้นขนาดเล็กเวลาเล่นกันเนี่ย หุ้นขนาดใหญ่บางทีลงตัวเดียวนะแล้วลงเยอะนะมันก็ทำให้เกิดการ
ค่ะ
panic ขายหุ้นขนาดเล็กลงมาได้รับกันไม่อยู่เหมือนกันนะ
อืม
คือเออมันมันเพราะว่าคนเล่นน่ะมันไม่ใช่ระดับสถาบันสถาบันจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากขายหรอกนะฮะแต่เขาเขาเขาขายไปก็เท่านั้นถ้าเกิด panic แล้วเนี่ยขายไปก็ ก็มันทำร้ายตัวเองนะ
ค่ะ
อาจจะ short เกมพอร์ตลงไปรับข้างล่างอะไรนะก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตลาดมันเป็น sideway นะครับ โดยใช้หนึ่งสามสี่หนึ่งเนี่ยตัวสำคัญเลยว่าในระยะไหนก็แล้วแต่ว่าอย่าหลุดนะนะ
ค่ะ
คือห้ามปิดหลุดนะนะครับ พอเช้าตื่นมาเอาไม่หลุดหนึ่งสามสี่หนึ่งนี่ใช่ไหม
อืม
เอาก็ลุยกันไปว่างกันไป นะครับเซ็ตก็อย่าขึ้นแรงนะฮะเอาไปก็เปลี่ยนตัวกันไปอะไรเงี้ยนะครับ volume ตลาดก็ ค่อยๆหายไปนะหายไปแต่ในระดับ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยก็ก็ยังเก็งกำไรกันได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยภาพตลาดเนี่ยฉายภาพออกมาจากช่วงนี้ไปจะเป็นแบบเนี้ยนะครับแล้วที่เราบอกนะครับว่า มันจะเริ่มสับสนขึ้น นะครับในตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับมันจะไปคนละทิศทางเดียวกัน ไอ้ เซ็ต Index เนี่ยมันไม่ตามอาเซียนนะมันไม่ตามมานานแล้วนะ มันมันจะตามตามดาวโจนส์ตามเยอรมันตามญี่ปุ่น ตามพวกเนี้ยนะครับไปไปตาม อ่าไอ้อะไรนะฮะ ไอ้ ดัชนีของบริษัทขนาดใหญ่นะฮะมันจะไปตามเขาแบบนั้นนะ นะครับมันไม่ตามกลุ่มกลุ่มอาเซียนนะ ไปตามไอ้ตลาดที่เขาพัฒนาแล้วนะอันนี้อันนี้เป็นหุ้นไทยนะ เดี๋ยวนี้เราเห็นในอาเซียนนะครับก็ก็ลงหมดนะ ฟิลิปปินส์เวียดนามจาการ์ตานะฮะลงมากลงน้อยว่าไปนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ของเราเนี่ยก็เขียวเมื่อวานก็เขียวกันเราก็ไม่เขียวนะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นเป็น เป็นเรื่องของผู้เล่นนะแต่ละประเทศจะเล่นยังไงนะฮะ ก็สรุปว่า มันจะยากตรงนี้เพราะว่า เมื่อเราเล่นกันมาก่อนช่วงก่อนประกาศผลการดำเนินงานเนี่ยดาวโจนส์ขึ้นเราขึ้นเอาไหมฮะ
ค่ะ
ดาวโจนส์ลงลงก็ลงหรือจะเล่นตาม future หรืออะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้มันมันจะ มันจะดูรายละเอียดไม่ทันเนี่ยว่า ดาวโจนส์ลงแล้วแล้วมันประกาศผลการดำเนินงานหุ้นอะไรใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากไปถึงว่าถ้าเล่นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะยากเนาะไหมฮะ คือมัน control ยากแหละใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กอะมันยังพอแบบ control ราคาได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อก็แนวแนวเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่ามันก็เป็นไปตามที่เราบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็บอกมันก็ยังนะเข้ามาที่ ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ว่ามันก็ยังไม่ใช่ short นะใช่ไหม มันมันยังไม่ short นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นยังไงฮะ มันก็บอกว่าเออคนที่ run trend มาฮะ คือเวลาเล่น ที เอฟ เอ็กซ์ ต้องบอกก่อนนะว่าต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรนะ คน run trend เนี่ยก็ถือหลังจากที่ปิด position ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ short ที่เก้าหนึ่งห้าเนี่ย ก็ถือต่อรอสัญญาณปิดนะ
ค่ะ
สัญญาณปิดก็คือสัญญาณล็อก profit นะ มันก็อยู่ที่ เก้าศูนย์แปดจุดหก นะอยู่ไกลด้วยครับก็แสดงว่าเออมันมีโอกาสเด้งไป เก้าศูนย์แปดจุดหก ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าถึง เก้าสิบแปดจุดหก เนี่ยก็ต้องต้องล็อก profit อันนี้ถ้าเราไม่ใช่เป็น run trend เราเป็นเล่นรอบเล่นรอบมันคนละจุดเลยนะ
อืม
เล่นรอบหมายถึงว่าต้องปิดไปแล้วนะฮะ ปิดไปแล้วตอนที่ ลงไปแล้วเราบอกเนี่ยมัน break trend ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ สัญญาณตรงนั้นเนี่ยก็คือคนเล่นรอบเนี่ยก็รอนะฮะคนเล่นรอบเนี่ยจริงๆ short มาตำแหน่งเดียวกับคนที่ run trend นะ แต่ปิดไปละแล้วรอที่จะ short ใหม่เนาะไหมฮะ รอเด้ง short นะครับ ก็ยังรออยู่นะเพราะว่าใช้ time frame day เนี่ย time frame หนึ่งร้อยยี่สิบดูเนี่ยนะฮะ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย indicator มันก็อยู่ข้างล่างนะในหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันยังไม่ได้ขึ้นไปกรอบบนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรอรอที่จะ short แสดงว่ามันอาจจะวิ่งขึ้นไปกรอบบนราคากับ indicator บางทีมันก็ไม่ได้ไปไม่ไม่ถึงว่า indicator ขึ้นไปกรอบบนแล้วราคาต้องวิ่งขึ้นไปกรอบบนสูงๆอันนี้ก็ไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่มันต้องดูสองอย่างประกอบกันนะครับส่วนคนที่ เล่นสั้นเนี่ยก็ต้อง swing trade swing trade นะครับ คนเก็งกำไรก็อยู่ใน กรอบ short
ค่ะ
เด้ง short นะ วันนี้กำหนดว่าเด้ง short อ่ะเด้งจริงด้วยแต่ต้องไม่เกิน แปดแปดสี่จุดสี่ นะ
อืม
วันนี้เปิดเช้าเปิดมาเนี่ยไม่เกิน แปดแปดสี่จุดสี่ อาจจะเด้งและ short ไปละนะ คราวนี้พอ short ไปแล้วเนี่ยมันย่อลงมาข้างล่างใช่ไหม เราเรามองว่าตลาดมันแคบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบบเนี้ย พอเปิดมานะสมมติวันนี้นะเปิดมาปั๊บเด้งก็คือ short ไป แปดแปดสามจุดเจ็ด มันยากมากเนี่ยใครจะไปรู้ว่ามัน แปดแปดสามจุดเจ็ด นะฮะ เอาว่ามันเปิด แปดแปดสาม แล้วกันเอาละ short ราคาเปิดเลย แปดแปดสาม ไม่เกิน แปดแปดสี่จุดเจ็ด ก็ short เลย แล้วมันก็ลงนะมันลงมาที่ แปดแปดศูนย์จุดเจ็ด สามจุด ปิดไหม
อืม
เออเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ชีวิตของคนที่เล่นนะแต่ที่สำคัญที่เราต้องทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่ามัน sideway ไง เอาวะสามจุดก็เอานึกออกไหม
อ่
เออเงี้ยเราก็
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอออย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายหรอกที่จะเวลามาถามว่าเล่นตรงไหน short ตรงไหนมันอยู่ตรงที่ว่า มันต้องทำอะไรเนาะไหมฮะ
ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรในจังหวะนั้นแล้วเราทำอะไรมานะฮะ position เราเป็นอะไรเราควรไม่ควรมี position อะไรนะครับคราวนี้มาดูทองคำนี่สำคัญในวันนี้
ยังไงดี ต่อไปยังไงดีทองคำ
ใช่ คือเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอการใช้เทคนิคเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เครื่องมือไม่ใช่เครื่องมือวิเศษนะ แต่เนื่องจากทองคำเนี่ยเราไม่มีอะไรที่จะไปควบคุมมันนะนอกจากทฤษฎีทางเทคนิคนะฮะ อันที่สองก็คือว่า เราต้องมีวินัย ถ้ามันบอกอะไรเราเราต้องมีวินัยนอกไหมครับ
คือเราต้อง action ตามเทคนิค
อ่าเราต้องเราต้องมีวินัยทำตามมัน นะครับ แล้วถ้ายังไงก็ต้องแก้กันแก้ไขไปนะฮะ
ใช่ใช่ไม่ไม่มีไม่มี
นะครับสำหรับ
ไม่มีสูตรตายตัวอะไรยังไง
เอ่อมันไม่มีว่า ว่ามันจะต้อง จริงๆก็คือถ้าคน run trend มาเลยเนี่ยยาวๆมันไม่เป็นไรเนาะไหมฮะ
แต่ถ้าคนเพิ่งลองเนี่ย
คนเล่นรอบเออแต่คนที่เล่นสั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นคนเล่นสั้นก็ต้องมีวินัยนะ
โดนละ ค่ะ
อ่ามีวินัยคนนี้ ใน ใน ในขณะเนี้ยนะฮะ คือทุกวันเนี่ยนะฮะ คือมันไม่เคยหลุด stop loss แต่ตอนมันหลุดที่ หนึ่งเจ็ดเก้าแปดจุดสาม นะฮะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันลงไป หนึ่งเจ็ดเก้าหกจุดเจ็ด คือมันต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเก้าแปดจุดสาม หรือไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็คาดว่าไอ้ต่ำแบบเนี้ย มันเตือน มันเตือนให้เราตั้งการ์ดสูงอะสำหรับคนที่เล่นสั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะเพราะทุกคืนที่เราลองที่ที่มันลงมาเนี่ย หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่อะไรเนี่ยสามสี่รอบเนี่ยมันไม่เคยมันไม่เคยมันได้ขึ้นแล้วมันก็ไม่เคยต่ำกว่า stop loss ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่คำว่าหลุด stop loss เนี่ยมันจะต้องพรวดลงเลยนะครับแล้วเมื่อคืนมันก็หลุดตอนตอนห้าทุ่มก็ประมาณตีหนึ่งอะนะประมาณนั้นนะ
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าสมมติว่าเฮ้ยจะไม่ให้หลุดอะทำไมไม่ดึงกลับใช่ไหม
ใช
พอห่ลุดพอหลุดลงไปแล้วก็ฉันก็อยู่เฉยเลยฉันก็ไม่ดึงกลับไม่อะไรจนถึงเช้าเนี่ยนะเพราะเพราะว่าไอ้คนทำเนี่ยมันอยู่ที่นิวยอร์กอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ตื่นอยู่แต่มันไม่ดึงกลับขึ้นไปนะ มันคิดอะไรของมันเนี่ยนะครับ คราวนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นคือเมื่อคืนเนี่ยยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดก็คือถ้าฟังมาโดยตลอดก็คือว่าคลื่นที่นะฮะ มันขึ้นมานะครับจาก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเรานับว่าเป็นคลื่นห้านะฮะ มันเป็นคลื่นห้า ห้าไม่รู้ว่าห้ามันแบบมันบอกว่าสุดท้ายห้ามันบอกว่าสุดท้ายนะครับ นะครับแล้วก็ เอาถามว่ามันมีสัญญาณ reversal ไหม มันก็ไม่มีนะ
ค่ะ
สัญญาณ reversal มันถือว่าที่จะลงก็ไม่มีหลุดเส้นสิบวันหรือยังเส้นสิบวัน เออก็ยังไม่หลุดนะ หนึ่งเจ็ดเก้าหกจุดหกเจ็ดถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่คืนเนี้ยถ้าสมมติว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยนะ มันจะบอกว่ามันจบการขึ้นของไอ้ไอ้คลื่นที่ขึ้นมาจากไอ้ตัวหนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ย แล้วมันจะปรับฐานได้ระดับหนึ่งถูกไหมครับ ซึ่งเราอย่าลืมนะครับว่าเมื่อคืนก็หลุดก็หลุดซะให้มันหมดก็จบไปใช่ไหม
อืม
นะครับ ไม่ไม่อะตอนนี้บอกว่าหลุดอยู่แต่กลางคืนอาจจะดึงกลับหรอไหมครับ
นึกออก
เหมือนเหมือนเหมือนตอนที่ลงไปหกเจ็ดศูนย์นั่นนะครับแล้วก็ทำท่าจะหลุดหลุดไม่ถึงว่าหลุดแล้วลงไปเลยนะ ลงไม่ถึงว่าวันนี้ไม่เห็นราคานี้นะจะลงไปพันหกเลยเนี่ย
ค่ะ
แต่พอกลางคืนดึงกลับเลยนะฮะดึงฟืดกลับขึ้นมาแล้วก็ แล้วขึ้นมาเนี่ยร้อยกว่าเหรียญเนี่ย ถึงวันเนี้ยนะฮะ นะครับแล้วตอนนี้ตอนกลางวันเนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลยว่า มันไม่ไปไหนเพราะว่าคนที่ใช้เทคนิคเนี่ยถูกไหมครับไอ้นี่ระดับ daily chart เนี่ยเขาก็เขาก็ต้องตั้งการ์ดสูงถูกไหมฮะ เขาตั้งการ์ดสูงเพราะว่ามันเริ่มไม่เหมือนทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาว่าส่วนที่ดีของมันก็คือวันนี้เปิดมามันไม่หลุด หนึ่งเจ็ดเก้าสี่จุดเจ็ด นะฮะ หรือว่า หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยบางคนก็ยังถืออยู่ นะครับ
ค่ะ
มันก็สรุปว่ามันเริ่มยากกับเราใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
มันเริ่มให้ความยากกับเราในระดับเทรดนะครับเป็นไรหรอกคนลองมาจากข้างล่างอ่ะ run trend มา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เล่นรอบมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยไม่เป็นไรหรอกคืนนี้ถ้ามันหลุดใช่ไหม
ค่ะ
นะครับถ้ามันหลุดก็ มันอาจจะลงไป มันหลุด หนึ่งเจ็ด แนวรับต่อไปนะมันจะเป็นเส้นยี่สิบห้าวันละหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะก็ยัง short ได้ด้วยไหมฮะก็ยังปิดไปยังกำไรอยู่นะฮะ แต่คนที่เล่นสั้นเนี่ยเราเราเตือนตลอดถูกไหมครับว่าการขึ้นมาตัวเนี้ยอย่าเล่นเยอะ นะครับเพราะมันเป็นคลื่นห้าละ ต้องรอมันย่อลองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครใครที่ จะให้ตัวเลขไว้ประจำนะ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันคือมันมันคือคำตอบว่าทำไมแนะนำแบบนี้ตอบไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใจเราจะเย็นรอเมื่อคืนเราอาจจะลองไปหนึ่งเจ็ดเก้าหกมันไม่เป็นไรถูกป่ะ
อืม
เออแต่ถ้าใครไปไปไล่ follow อ่ะเนี่ยเข้าใจคำว่า follow ยังไป follow ว่ามันจะไปแล้วแล้วก็ไปลองข้างบนนะครับ
ค่ะ
หรือไม่รอให้มันลงมาจนจบก่อนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีปัญหาในการเทรดตลอดนะครับ
ค่ะ
คือคน follow อาจจะมีปัญหานะ แนะนำว่าตอนนี้ตั้งการสูงนะครับเอาว่าคนที่ ที่ run trend มาก็ต้องเตรียมนะ ก็ต้องเตรียมเหมือนกันว่าถ้ามันหลุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะก็ต้องล็อก profit ใช่ไหมครับ
หนึ่งเท่าไหร่นะคะ
คน run trend อาจจะยังไม่จำเป็นก็ได้แต่คนที่เล่นรอบอ่ะคุณมาจะพันเจ็ดอ่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอ่อถ้ามันหลุดเราก็ล็อก profit ออกไปแล้วก็มันอาจจะมีแนวรับที่แนวที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะครับซึ่งซึ่งถ้าคืนนี้มันลงไปตรงนั้นมันบอกว่ามันจบเทรนด์นะ
ค่ะ
ใครจะนับคลื่นมายังไงก็ได้นะครับ A B C หรือจะนับแบบเราเนี่ยอันนี้เป็นคลื่นสามของคลื่นสามของคลื่นห้านะครับการนับพูดเนี่ยก็คือการนับคลื่นเนี่ยคือนับให้ถูกหน่อยไหมครับนับให้ถูกต้องตามกฎ นับได้หลายแบบ แต่นับเสร็จแล้วเนี่ยจะถูกหรือผิดอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ การนับตามกฎแล้วนับให้ครบ จำนวนคลื่นนะฮะไม่ว่าจะนับเป็นแบบคลื่นนี้เป็นคลื่น B ขนาดใหญ่ของคลื่นห้าที่จบไปแล้วหรือว่านับแบบเราที่นับว่ายังอยู่ในคลื่นห้านะฮะ นับแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายกับการนับหรอกไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่จำเป็นบอกว่าไอ้นี่นับผิดไอ้นี่นับถูกมันไม่มันไม่เกี่ยวเลยนะว่านับถูกนับผิด เพราะว่าไอ้คลื่นน่ะมันจะบอกว่ามันขึ้นหรือมันลงหรือว่ามันขาขึ้นน่ะมันขึ้นจบหรือยัง มันขึ้นจำนวนขึ้นครบหรือยังมันครบห้าขึ้นหรือยัง
ค่ะ
มันมันไม่ได้บอกว่าวิธีการนับของใครผมนับเขานับเป็นขาขึ้น เรานับเป็นขาลงเขานับเป็นเขานับเป็นขาลงเขาจะนับ A B C นะฮะ A เขาคือขึ้นนะฮะ B เป็นลง C คือขึ้นนะ เขาจะนับ A B C X A B C ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเขานับว่าไอ้ขึ้นที่ขึ้นมาจากพันหนึ่งพันเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยหนึ่งพันหกสิบเนี่ยเป็นขึ้น B เนี่ยเขาจะนับแบบขาลงนะ
ค่ะ
เขาจะนับ A เป็นขึ้นมันจะมันจะต่างกับเรานะเรานับ A เป็นลงเพราะว่าเราเราเราคาดว่ามันอยู่ในคลื่นห้าแต่ไม่ว่ามันจะอยู่ในคลื่นไหนนะคุณธนวัน
ค่ะ
มันก็จำนวนคลื่นเท่ากันแหละ
อืม
เออมันมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกัน นะครับอันนี้ก็พูดให้ฟังว่า
ค่ะ
คนที่เล่นสั้นกับทองคำน่ะ ต้องตั้งการ์ดสูงนะ เพราะว่าถ้าไม่มีการกระเตื้องขึ้นเลยในคืนนี้นะ คือคืนนี้ห้ามห้ามห้าม ห้ามลงอ่ะห้ามลงแล้วอ่ะต่ำกว่านี้เอาว่าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะ ก็ก็ต้องระมัดระวังนะก็ขอให้คืนนี้มันวิ่งกลับขึ้นไปแล้วกันนะครับเพราะมันชอบทำแบบนี้บ่อยๆนะ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่กลับขึ้นไปนี่มันแปลกนะยอมให้ indicator ตัดแล้วจบคลื่นห้าเนี่ยถือว่าเป็นคลื่นใหญ่เพื่อที่จะลงไประดับเป็นร้อยเหรียญเนี่ยนะ โดยที่เจ้าติดเองอย่างไรนะมันก็แปลกนะ ต้องบอกว่าเจ้าติดเองนะ เจ้าไม่รู้จะทำไงเนี่ยดูแบบนี้นะเพราะว่าไม่มีใครกล้าลองอ่ะพูดตรงๆนะคุณธนวัน
ค่ะ
จากจากที่เหวี่ยงตอนนั้นสามเดือนที่แล้วนะตอนนี้เอาไปถามใครดูก็ได้นะว่าใครกล้าลองใครกล้าเล่นเยอะบ้าง
อืม
เขายังเข็ดอยู่นะบางทีเรื่องการเข็ดแบบเนี้ยมันใช้เวลาเป็นปีนะ แล้วพอแหย่เข้ามาแถวๆนี้นะครับโดนอีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะเข็ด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 อ่ะเข็ดแล้วถ้าเจ้าจะทำให้คนเข้าไปลองเยอะๆทำยังไงอ่ะหนึ่งต้องมีคนกลุ่มใหม่เข้ามาสองก็คือต้องเล่นให้ให้เล้าใจเนอะไปฮะ
ค่ะ
ถ้าเล้าใจเมื่อไหร่เนี่ยมันจึงจะมีคนใหม่เนี่ยกล้าเข้าไปลองนะมันจะเป็นกระแสว่าทองจะไปนู่นนี่นั่น จะไปนู่นนี่นั่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ลงทุกทีตอนนี้ยังไม่ได้ยิน
อืม
ยังไม่ได้ยินใครมาออกมาพูดแบบว่าโจ่งแจ้งในสื่อว่าทองจะไป สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยยังไม่ได้ยินนะ
ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งในในคลื่นตรงนี้เราก็ เราก็คาดว่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับหรือสูงกว่าก็ได้นะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ใกล้เคียงนะครับ ก็ตามดูนะครับอาจจะไม่ไม่มีอะไรเพราะแท่งเทียนของ week เป็น doji เพียงแต่ว่าจุดอ่อนที่คือว่า week เนี่ยไม่เขี่ย high ของ week ก่อนแต่ก็ไม่ได้เขี่ย low นะฮะ
ค่ะ
ส่วนใน day ก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับแล้วก็ตัวของ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยก็ indicator อยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างไม่ถึงว่าพร้อมที่จะ rebound กลับแรงๆไปได้
อืม
เหมือนกันนะแต่เราก็ต้องตั้งการ์ดสูงนะ
ค่ะ
เล่นน้อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเฝ้าคืนนี้ เราก็ต้องตัดสินใจเขียนแผนเลยว่าจะทำยังไงนะครับ
อืมอืม
คือคืนนี้ห้ามไปเที่ยวผับอะนะ
<laughs> คือไปแล้วก็แบบว่าพลาดเลยอะไรแบบนี้
พลาดเลยพลาดเลยไม่ถึงว่าถ้ามีมี position อยู่อะไรเนี่ยก็ต้องต้องต้อง ต้องต้องใส่ใจกับมันนะคืนนี้
ค่ะ
ถ้ามันหลุดเราต้องตัดสินใจเลยสักอย่างนะออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปแก้ไขอะไรใหม่ก็ว่าไปนะเพราะว่าถ้า indicator ตัวนี้มันตัดสัญญาณลงแล้วเนี่ยมันลงแล้วว่ามันจบการขึ้นค่าขึ้นอ่ะ ถ้า rebound ไงก็จบแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยก็ทีเฟกพูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมก็โดน short ละเห็นไหมฮะ
อืม
นะครับ ในตลาดจำไว้เสมอนะครับมีคนต้องการให้หุ้นขึ้นกับหุ้นลงนะมีสองกลุ่มเสมอนะ
ค่ะ
อยู่ว่ากลุ่มไหนจะชนะ แต่กลุ่มที่จะเอาลงเนี่ย จริงๆแล้วถ้าถ้าไม่ได้ห้ามเรื่อง short sell นะ หลุดพันสามไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องเข้าใจเงื่อนไขพวกนี้นะว่าเฮ้ยเขาขายหุ้นแค่ขายหุ้นได้เนอะไหมฮะ
อืม
แต่หุ้นน่ะมันอยู่ในมือกองทุนไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมติว่าคนที่เขา short เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะหรือเป็นนักลงทุนที่เขาชอบขา short เนี่ยเขาไม่สามารถยืมหุ้นมา short ได้นะแล้วหุ้นมันจะลงได้ไง
ค่ะ
แต่การที่ไม่ลงมันก็เหมือนว่ามันก็ไม่เป็นธรรมชาติถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ไม่เป็นธรรมชาติของ demand supply นะมันก็เหมือนว่า เราหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า นะฮะ แต่มองอีกมุมก็คือว่าอ้าวเวลามันลงแรงๆเนี่ยมันทำให้หุ้นบางตัวเนี่ย ที่เขายังดีอยู่เนี่ยนะ เขาก็ยังเล่นขึ้นต่อได้อยู่เพราะเขาจำเป็นจะต้อง ขายหุ้นกู้เขาจำเป็นต้องทำราคาหุ้นขึ้นนึกออกไหมครับ
นึกออกค่ะ
แต่ถ้าตลาดมันลงไปโดยที่คุณไป short sell เนี่ยมันก็คือเสียทั้งเสียถ้าท่านไงก็ให้แยกเป็นสัดส่วนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
จริงๆในภาวะที่มันเป็นวิกฤตเนี่ย เราก็เห็นด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่าพอเขาห้าม short sell แล้วก็เอาเรื่องแบบเนี้ยเราไปปั่นตลาดปั่นหุ้นกันนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เออมันต้องมันต้อง คุณธนวันคุณจะออกหุ้นกู้ สามพัน ล้านแล้วหุ้นคุณลงเนี่ยนะไม่มีใครซื้อนะ
ค่ะ
มันไม่มีใครซื้อนะเรตติ้งคุณก็ต้อง <laughs> ดอกเบี้ยมันก็ต้องสูงไปไม่งั้นผลกระทบผลการดำเนินงานหมดเลยนะ
ค่ะ
เออมันไอการเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะเขาไม่ใช่ว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเอาหุ้นมาขายเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
เขาต้องการที่จะมาออกหุ้นกู้เพราะว่าไม่ต้องมีหลักประกันมันทำให้เขาขยายงานได้แต่ถ้าเขาอยู่นอกตลาดเนี่ยเขาไปกู้ที่ไหนถ้าเขาไม่มีหลักประกันเนี่ยไม่มีแบงค์ให้กู้
อืม
เอออันนี้ก็คือการที่เขามาออกหุ้นกู้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยขยายงานได้พูดจริงๆนะเมืองไทยสวัสดิ์ถ้าไม่ได้เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยไม่มีวันนี้นะ
อืมอืมอืม
ไม่มีเงินไปปล่อยกู้กับรายย่อยนะที่กู้มาร้อยละสามร้อยละหกร้อยละสี่แล้วไปปล่อยกู้ร้อยละยี่สิบกว่าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีสวัสดิ์เมืองไทยวันนี้นะ
ค่ะ
สวัสดิ์เมืองไทยไม่ไปช่วยคนที่รากหญ้าไม่ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยมันมีคุณูปการกับกับเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะมากถ้าเอาไปใช้แบบถูกวิธี นะครับ ก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ในตลาดมันมีคนหลายแบบ
<laughs> ก็น่าจะครบถ้วนนะหุ้นน้ำมันทองคำสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่นิพนธ์มากๆเลยนะคะ
เสือสิงห์สีลัน ใช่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  ใช่ หุ้นยังดูรายตัวอยู่คาราบาวยังขึ้นอยู่โอสถสภาที่แนะนำไปก็ยังขึ้นอยู่ก็โอสถสภาวันนี้ก็ไม่ควรมี volume แล้วนะฮะ
อ่า
การขึ้นต่อไปก็ต้องขึ้นแบบไม่มี volume นะครับ
ค่ะ
แนวต้านสี่สิบสองชนและย่อถูกแล้วต่อไปสี่สิบสาม ห้าสิบ
ค่ะ
แต่ต้องขึ้นแบบไม่มี volume นะ
ค่ะ
ก็จะขึ้นต่อไปไปได้เรื่อยๆ stop loss ก็ตามดูอ้าวไม่ได้ยากอะไร stop loss นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณพี่นิพนธ์มากๆเลยนะคะ
นะครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ ทิ้งท้ายไว้ที่ The Winner นิดนึงนะคะสองที่นั่งสุดท้ายใครจะมาเรียนวันอาทิตย์นี้นะคะ ยังจองได้นะคะ ทักไลน์มา at มิสเตอร์ Market สอนหุ้นลงทุน run trend หุ้นเก็งกำไรนะคะ ก็ สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์รับสองที่นั่งสุดท้ายจองเข้ามาได้เลยนะคะ ทางไลน์หมวย at มิสเตอร์ Market ค่ะ จะกรองหุ้นให้ท่านด้วยนะคะเจ็ดร้อยตัวในตลาดนะคะ เพื่อให้รู้ว่าหุ้นกลุ่มไหนลงทุน run trend เก็งกำไร และสอนสูตรในการเลือกหุ้น สาม ประเภท รวมไปถึงคัดกรองหุ้น สามสิบ ตัวที่จะสามารถนำไปนะคะ ลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังได้ด้วยนะคะะกลับมาที่ตลาดบ้านเรา